อ้าว เจริญพรโยมทุกคน มื้อนี้ครูบาก็มาหม่องที่หลวงตานอน อืม ฉันข้าวเพิ่งเสร็จ เมื่อคืนเพิ่นก็บอกว่า ตอนครูบามานอนนำ เพิ่นก็บอกว่า มาย้ายหลอดไฟให้แหน่ เพิ่นว่า นี่หลอดไฟนี่ สิย้ายสิครูบาสิย้ายมานี่ เพิ่นบอกว่าให้ย้ายมาวางนี่นี่ ที่เพิ่นนอนนี่ นี่ที่เพิ่นนอนเด้นี่ ดีอยู่บ่โยมว่า บ่มีหยัง มีแต่สาด เอามาติดไว้แถวนี้ เพิ่นดังไฟอยู่นี่ เพิ่นว่าบ่เห็นหุ่งเมื่อคืน ครูบาย่างมาพอดี เพิ่นว่ามาเบิ่งไฟให้แหน่ ครูบาก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมสิมาเปลี่ยนให้ว่าซั่น ครูบาว่าแนวนี้ อืม นี่ก็ฉันข้าวเพิ่งเสร็จก็ย่างมา ย่างมาก่อนเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ยังบ่มา มาเฮ็ดไว้ อืม ก็บรรยากาศเบิ่งนี่แหล้วนี่ เพิ่นนอน มีแต่มีแต่ไม้เด้นี่ ไม้ ไม้ไม้เพิ่นดังไฟ นี่ล่ะที่เพิ่นนอนนี่ ครูบาก็นอนพู้นฝั่งพู้นล่ะ มานอนเฝ้าเพิ่น ก็บ่มีหยังหลาย ครูบาก็ฝากติดตามแหน่เด้อ เออ นี่นี่ปูนนี่ครูบามาปูพื้นนี่ ปูพื้นให้เพิ่นกับครูบาใหม่ ครูบาเต๋า เพิ่นก็สึกไปแล้วล่ะ นี่ล่ะแผ่นปูนนี่ ขนมาแต่หอฉัน อู้แบบหนักเด้โยม เอาจั่งใดครูบาก็ฝากติดตามแหน่เด้อ เดี๋ยวหลวงพ่อสิมาครูบาเว้าหลายบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิว่าครูบาองค์นี้มาเฮ็ดมาถ่ายหยังอยู่นี่สิว่านะ เอาเอาส่ำนี้เด้อโยมครูบาฝากติดตามแหน่เด้อคนที่เขามาเบิ่งใหม่ เอาสาธุสาธุอยู่ดีมีแรงเด้อใช้ชีวิตก็อย่าใช้ด้วยความประมาทเด้อโยมเด้อมีสติ อืมทุกทุกลมหายใจ อืมเอาสาธุสาธุ